จะมารีวิวตัว mini shopping brand นะคะ เป็นของเล่นที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ เห็นว่าออสเตรเลียก็มีเหมือนกัน ตัวจูนอะชอบ แล้วก็ไปหาดูว่าเขาหาซื้อกันได้ที่ไหนที่ไหนได้ มันมีขายตาม warehouse ค่ะ หาซื้อง่ายมากๆ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบของเล่นชิ้นเล็กๆ จนเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบของจิ๋ว ไอของเล่นชิ้นเล็กๆที่ว่านี้ก็คือจะเป็นของเล่นที่ย่อมาจากของจริง ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มันก็เหมือนจะได้ลุ้นด้วยเนาะว่าข้างในเป็นยังไง มันจะมีคำเตือนว่าของเล่นชิ้นนี้ก็คือเหมาะสำหรับเด็ก 3 ขวบขึ้นไป ซึ่งเราอายุจะ 40 แล้วเราก็สามารถเล่นได้ <laughs> ที่ต้องให้เด็ก 3 ขวบขึ้นไปจนคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันชิ้นมันเล็ก เด็กบางทีมันยังแยกไม่ออกว่ามันคืออะไร แล้วเดี๋ยวเขาจะทานเข้าไปกินเข้าไปแล้วมันจะติดคอได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นของเล่นมันไม่แน่โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไร แกะมาปึ๊บข้างในก็จะเป็นลูกบอลโอ้อันนี้ไม่เคยเล่นไม่เคยแกะเลยนะว่ามันปิดหลายชั้นอยู่เหมือนกันข้างในเป็นลูกบอลเปล่าๆแล้วก็นี่อ่ะเปิดตรงนี้ ไม่ใช่สิเปิดยังไงเนี่ย มาเปิดได้ละ โอ้ เดี๋ยว มี5แฉก มี5แฉกแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าเปิดมาแล้วคือจะเจอของเลย ยังนะคะ ก็คือมี5แฉก หรือว่ามีของ5อย่าง ดูกัน แกะมา โอ้ยสิ่งที่จุนได้มาคือเป็นบาร์บีคิวซอส นี่ค่ะบาร์บีคิวซอส เฮ้ยชอบอ่ะ แล้วก็มาลุ้นว่าข้างในมีอะไร แต่ถ้ามันซ้ำกันก็คงจะเซ็งน่าดู อันนี้แกะ โอ้ยแกะไม่ออก ขอแกะตรงนี้ แกะผิดที่ไหม จะไปวิดเนี่ยนี่น่ารักมี detail แบบว่าที่เปิดฝานะคะ อันนี้เป็น tomato soup ทุกอย่างมันจะเป็นของที่มีขายอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ เห็นที่ว่าออสเตรเลียก็มีก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่นิวซีแลนด์กับที่ออสเตรเลียเขาก็ขายกัน อันนี้เป็น blue almond อ๋อ มีทั้งหมด5อย่าง อันนี้เป็นขนมอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ โอ้ยชอบอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นที่ว่ากินเข้าไปแล้วแบบว่ามันเปรี้ยวๆข้างในอะค่ะ แล้วมันก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยให้เรามาติ๊ก นี่เป็น list นะคะ ให้เรามาติ๊กดูว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้แล้วก็มีเป็นตัวแบบว่าตัวรถเข็นเนาะ แล้วก็มีตัว shelf ไว้วาง มีตะกร้าช้อปปิ้ง มีถุงช้อปปิ้ง โอ้ว้าว น่ารักจัง โอเค เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ น่ารักมาก เราใส่จะเสียเงินกับไอ้พวกนี้เยอะแน่ๆเลย เพราะแบบมันชอบมากเลยแหละ